หญ้ารอบเช้าเนาะจ้ะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ สิประมาณนี้เนาะ ถูกบ่แพงก็เลี้ยงคือเก่าล่ะพี่น้อง มันได้เลี้ยงแล้ว ถูกหลายก็ขายบ่ได้ เสียดายงัวเนาะ เมื่อยก็อดเอาว่าซั้น หญ้าบ่อึดเพิ่นว่า วัคซีนลัมปีก็ฉีดแล้วเนาะจ้ะ เหลืออยู่สิบสามตัว มีหญ้าอัน หญ้าธรรมชาติ หญ้าขน แพงโกลา หญ้าอัน เนเปีย อันนี้หญ้าอิหยังก่อน บักถั่วดินนะ หญ้าถั่ว จำชื่อบ่ได้เนาะ เปิดคอกออก แม่ลูก ราคาสองหมื่นเพิ่นว่า ไผสิไปกล้าขายเนาะ ตัวบักใหญ่หนึ่ง พู้นแหล้วบ่อยู่กับแม่เด้เพิ่น มากินอยู่พี้เสย เย้ย โตเปียกเปี้ยเพราะว่าบ่มีอันนั้นใส่ให้ แกบก็บ่ได้ซื้อมาเนาะพี่น้อง มันแกบก็อึด บ่ได้มีเวลาไปซื้อ แพงพร้อมเดะ ขี้ฝุ่นแบบบ่มีแกบเด้อขี้ฝุ่นนี่